ใช้คำว่าอะไรประจักษ์
ใช่ เขามีหนังสือมา
อ่า อาจารย์บอกว่าพออาจารย์ดูปุ๊บ โอเคคุณไปสอนหรือหรือว่า
อาจารย์มาไม่เจออาจารย์ อาจารย์ลลิดา
อาจารย์อ๋ออาจารย์ลลิดา
อาจารย์ลลิดารู้จักมาก่อน
อืม
ว่าอาจารย์ลลิดานั้น สอนอยุธยา
อื
แล้วมาเจอ
ม
กูก็เป็นเด็กอยุธยาอยู่
อำเภอ
เป็นนัก อำเภอเมือง
อืม
เพราะว่า พ่อสอนอยุธยาอยุธยาวิทยาลัย
อืม
แต่ก็เขาอยู่โรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์
อ๋อโอ้โหวิน่าถึงเรียนเก่ง <laughs> โรงเรียนนี้นี่เอง
แล้วก็พอจบม หก แล้วครูก็ย้ายไปอยู่ที่นครศรีธรรมราช
เอ้าเหรอฮะ
อืม
อืมไปเรียนไปที่นู่นก่อน อ้าวไปอยู่ นครทำอะไร
ให้อยู่นครเพราะว่ายายตาม พ่อกลับมาจากนอกไปเรียน เกี่ยวกับ อะไรก็ไม่รู้ การเรียนแบบใหม่ของเขาอะ
อืม
แล้วก็กลับมาแล้วก็มาเป็นอาจารย์ เป็นอาจารย์ใหญ่ ตอนนั้นยังเป็นอาจารย์ใหญ่อยู่
ครูเป็นครูเป็นครูใหญ่ด้วยเหรอ ที่ที่ไหนครับ ก่อนก่อนมาสวนกุหลาบเป็นครูเป็นครูใหญ่เหรอ โอ้โหที่ไหนครับที่ไหน ที่โรงเรียนอะไรครู โรงเรียนอะไรครับ
ที่ไหน
ครูใหญ่อ่ะ
นครศรีธรรมราช
โอ้โห อ่า
ยังไม่เป็นโรงเรียนเลยต้องต้องไปอาศัย ห้องสมุดเรียน
อืม
แต่ตอนนั้นครูเรียนได้ ครูก็เรียนเจ็ดแปด
อืม
ครูเรียนเจ็ดแปดที่นครแต่ไม่ได้เรียนไม่ไม่ได้เรียนครู
อืม
พอจบ แปดแล้วก็เข้ากรุงเทพ
เข้ากรุงเทพมาต่อจันทร์เกษมมาเรียนครูที่จันทร์เกษม
อืม ก็อยู่จันทร์เกษมแล้วเจอไอ้ กูด เรียกเรียกเขากูดเขาชื่อดีใจ ดีใจนวลมณี
อืม
แล้วเราก็เป็นสามคนสามเกลอ กอดคอไปไหนมาไหนด้วยกัน
สามสาวสามสาว
ทำสามสาว
สาวสาวสาวสมัยนั้น
แล้วก็ เขาไปหมดอะวันเสาร์พอวันเสาร์อาทิตย์ เขาก็ไป เพื่อนสองคนเขาก็ไป เพื่อนคนเขาอยู่หัวหิน
อืม
น้องผลกิ่งเพชร
เอาเลยฮะอ๋อ
หลานหลานของพลอีเพชร
นักมวยนักมวย
เขาก็กลับเขาก็กลับเขาก็ กลับหัวหิน ไอ้ ไอ้ ไอ้กู๊ดดีใจก็ กลับไปหาพี่เขา
อืม ครูก็เลยตัดสินใจสอบอ่ะฉันจะเป็นครูแล้วสอบ อยากเป็นครูสวนกุหลาบนี่แหละ สมใจไหมครู
แล้วเขาไปไหน
สม
แต่ตอนนั้นไม่ไม่ไม่เข้าใจอะไม่ไม่เข้าใจโรงเรียนสวนกุหลาบ
เอ้า อืม
ดียังไงเป็นยังไงเนี่ย
อ้าวแล้วแล้วทำไมครูเลือกสวนกุหลาบอ่ะ
ไม่เข้าใจ
ตอนสอบทำไมเลือกสวนกุหลาบอันดับหนึ่ง
ก็สอบก็บังเอิญ ก็มีสวนกุหลาบ รับ
อ๋อ นะผมแล้วมันไม่ไม่บังเอิญหรอกคนที่มาสวนกุหลาบแต่ละคน <laughs> คือถ้าสวนกุหลาบไม่รับครูก็ไม่ได้เลือกตรงนั้นใช่ไหมฮะ ถ้าถ้าสวนกุหลาบไม่รับครูก็ไม่เลือก
ใช่ใช่เพราะว่าครูสอบแล้ว ไม่ได้สอบสวนกุหลาบ สอบที่อื่น สอบบรรจุ
อืม
ไปโรงเรียนไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ ไป สุพรรณ ครูก็ไม่รู้จักสุพรรณอยู่ที่ไหน
<laughs>
ไปโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้มาไม่ไปครูก็ไม่ไม่ไปเลยสาติดหมด
แต่สวนกุหลาบรู้จักแน่นอนเพราะเคยมา
อ่า พ่อพามา
เออเคยมาต้องนี่แหละรู้จักแน่นอน แต่ไปปุ๊บไปไหนไม่ถูกเธอต้องไปหาครูใหญ่ที่ห้องไหนก็ไม่รู้จน
ให้รู้
ได้เจออาจารย์ลลิดาซึ่งแบบ รู้จักอาจารย์อยู่แล้ว
แล้วก็เดินไปห้างเขาเดินเขาก็เดินแล้วก็ไป ถ้าเจอเจอ อ่าบันไดตึกตึกกลางไงตรงกลางก็ขึ้นไป
นะฮะ อืม
แค่นั้น
อ่ะเธอสอนชั้นมสอะไรก็ว่าไปครูครู request มาว่า
ก็สอนสอนที่มสาม
ครูอยากสอนวิชานี้หรือว่าครูทางโรงเรียนเป็นคนจัดการให้ครูสอน
จัดการ
อ๋อ
เขาก็คงสงสัยไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยมันจะอยู่คุมเด็กได้ไหม
เออสมัยนั้นไม่ธรรมดาชายล้วนเนี่ย ผมว่าครูเอาไหว
ใช่
ชายล้วนเนี่ยนะแล้วธรรมโมนั่นเลยโดยเฉพาะในมานพเนี่ย
ก็ดูดมานพสิ ต้องชายล้วน
สามสิบกว่าปีโอ้โห
เวลาครูเข้าสอน ครูเข้าสอนนะ จะมี อาจารย์ประกบ คือ อาจารย์ใดที่อยู่ใกล้ อาจารย์ชวีอยู่ใกล้ ก็เขาก็คอยคอยเงี่ยหูฟัง ได้ยินแล้วก็แวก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  อาจารย์ อาจารย์ สมศักดิ์ สมศักดิ์ได้ยินเสียงหัวเราะผิดปกติ อาจารย์สมศักดิ์ก็จะขึ้นมา โอ้ย ครูก็หัวเราะ
เพราะครูไม่ดุ
ไม่ได้ดุหรอก
กลายเป็นเสียงดังครูห้องอื่นคิดว่ามีอะไรขึ้นก็เลยมาปรามนักเรียนแทนครูอย่างนั้นนะหาหารู้ไหมครูเป็นคนชวนนักเรียนขำ
ก็ให้ให้เขียน มีสิบคำมาเลือกเลือกเขียนสิบคำ
เออ
แล้วก็เลือก
อืม
จะเอาคำไหน
อืม
อ่าเอาคำ
แต่งประโยค
อ่าแล้วก็แต่งเป็นให้ผูกเป็นเรื่อง
โอ้โหเป็นเรื่องเลย
สักสี่บรรทัดห้าบรรทัดอะไรอย่างเงี้ย
อื
อ่าเอาเอาแบบนั้น
ม อืม
บางคนมันก็แต่งทะลึ่ง
<laughs>
แต่งทะลึ่งกับเด็กผู้ชาย
ครูก็ขำ
ครู
นั่งขำ
ขำครูก็นั่งขำยืนขำอยู่นั่นน่ะ ยิ้มม้วนไปม้วนมานะ
เออแสดงว่าชีวิตครูในสวนกุหลาบมีความสุขถือว่ามีความสุขไหมครู
มี มีความสุข
เพราะแต่ละคนแต่ละคนจะเจอนักเรียนเกเรนักเรียนแต่ครูเนี่ยแบบเจอเลยนักเรียนที่แบบเฮฮาสนุกสนาน ไม่ได้ไม่ได้ก่อเรื่องให้ครูหนักใจเลย
ไหน
ตลอดเวลาสามสิบกว่าปีที่อยู่สวนกุหลาบเป็นอย่างนั้นเลยเหรอครู
ไม่
อืม
ไม่ได้ทำให้ครูหนักใจที่ว่า แต่เด็กก็บางคนบอกว่าครูร้องไห้ครูครูคือไม่เคยร้องไห้เลย
ไม่ได้เสียใจเราจนน้ำตาไหลกับกับลูกศิษย์เลยไม่มี
หัวเราะแล้วครูน้ำตาไหล
<laughs>
ครูหัวเราะแล้วครูน้ำตาไหลทุกที
ถ้า ถ้าแบบ เธอเธอสามารถเกษียณได้เจ็ดสิบครูเอาไหม คือปกติหกสิบแค่เกษียณใช่ไหม บอกงั้นอยู่อีกสิบปีอยู่ไหมครูจะอยู่ไหมถ้าอยู่สอนได้ต่อเนี่ย
สอน
เอาไหม เอา
เอา
ไม่ยังยัง
แต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้ว
ไม่สมัยสมัยนู้นนี่
สมัยตอนจบใหม่ๆ
สมัยเกษียณใหม่ๆอ่ะถ้าบอกเธอสามารถหยอดอยู่ต่อได้อีกสิบปีเอาไหม
ยังบอกว่า ยังบอกอาจารย์เลยบอก ครูจักอยากสอน แต่ว่าไม่เอาเงินได้ไหมอาจารย์เฉย
อ๋อ เหรอฮะอืม
อาจารย์เฉย คือไม่เอาเงินคืออยากมา
อยากสอนฟรี เพราะที่นั่นคือชีวิตผมว่าชีวิตครูครึ่งหนึ่งอยู่ที่นั่นนะ สามสิบกว่าปีอ่ะของสวนกุหลาบเนี่ย
ตอนนั้นอาจารย์อะไร อาจารย์ตรพลหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้อาจารย์ตรพลหรือเปล่า
อยากกลับไปสอนแต่ว่าไม่ไม่เอาเงินเดือนก็ได้แต่ขอให้ได้ไปสอนเหมือนเดิม
ใช่
<laughs>
ไม่เอา ไม่เอาเราก็ไม่เราเราก็ไม่สอนเราก็เดินตอนนั้นเที่ยว
อืม ใช่เพราะครูเก่าเที่ยวบ่อยมาก
เที่ยว ตอนหลังมาถังตอนหลัง ตอนหลังนี่มาเที่ยว ตอนที่ มี จันทร์จันทร์พาเที่ยวไป
อืม <laughs>
ก่อนนี้ก็มีลูกศิษย์ เขามีมอเตอร์ไซค์ครูก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไป
ก็เลย <laughs> ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวโอ้โหวัยรุ่นจริง
ไป ไปอยุธยาไปอ่างทองไป
ๆมอเตอร์ไซค์นะครู
ไปทั้งนั้น
คุณนั่งมอเตอร์ไซค์ไปดินะ โอ้โห
ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไป
รุ่นไหนมารับครูเนี่ย ครูจำได้ไหมรุ่นไหน พาครูซ้อนมอเตอร์ไซค์เหรอ
ไม่ได้รุ่นไหนแล้วไปเจอกันที่ ที่วัด ที่วัดชอบใจ
เออ
แต่ไม่มีอะไรนะ ไปเที่ยว เขาชอบหาหวย ไหนไหนก็ไป
หาเลขหาเลข
หลวงพ่อหลวงพ่อไปหาหลวงพ่อ
หาเลข หาเลขเด็ดเนี่ยหาเลขเด็ด เดี๋ยวผมขออนุญาตดู
หลวงพ่อจงหลวงพ่ออะไรก็ไม่รู้จักก็ไม่รู้จัก
<laughs> ครูก็ไปด้วยไปครูได้เพราะครูชอบเที่ยววัดอยู่แล้วใช่ไหมครูชอบไปไหว้พระอยู่แล้ว <laughs> โอ้โหวัยรุ่นจริงๆ